หลังจากจบค่ายฟีฟไอดอลซีซั่น2องไบได้อะไรบ้างไปดูกัน 1. นึ่ไบได้รอยยิ้มสองไบได้เสียงหัวเราะสามไบได้เพื่อนใหม่ค่ะ ุกคนมาแบบจัดเต็มมากๆน่ารักมากๆเลย 4. ไปได้ความรู้ขอตอนทุกกิจกรรมที่คนนู้นซบนำนู้นเหรอใช่จริงๆก็อ่เป็นเป็นตอนนี้เป็นคุณครูแล้วนะคะ5ไปใบได้ความมั่นใจอาวดวงใหม่ที่มีใจรับสวัสดีค่ะเราล่าใบเฟิร์นใจใส่สีแดงแล้วรู้สึกมีไฟถึงใบจะเล่นไม่ตึงแต่ทุกคน ไได้ประสบการณ์ค่ะไเฟิน <iPhone. S 3> และทั้งหมดทั้งมวลนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าไม่มีฟรีไฟและเวทีประกวดฟรีไฟไ Idol ขอบคุณมากๆค่ะ